บองชูมังซีโซนะครับผม
เดี๋ยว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 
อะไรพี่
มึงมึงมึงอะไรเนี่ย
บองชูมังสีโสมันเป็นการเปิดตัวของผม ใช่
มึงเปลี่ยนวลีกันอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ใช่อาร์มก็มีพี่ก็มีผมก็มี
อ่าของอาร์มอะไร อาร์มอะไรอะไร
อะไรวะ
คนที่ชื่อว่าหม่องซีโสฮะ
ไอ้เหี้ยเปิดเปิดคลิปแบบอะไรนะ
คนที่ชีวะ เปิดแบบสามประเทศของพี่อะไรนะอันยอง
อันยองพี่เกาหลีอ่ะอันนี้อันนี้อะไร
เกาหลีบองชูฝรั่งเศสไออาร์มเป็นเกาหลี
ก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไอ้เกาหลีพ่อ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมึงมึงมั่วยี่ห้อแล้ว
คนนี้ อะไรเนี่ย
ทำอาหารไง
ว้าวทำอาหาร ทำอาหารครับเพราะว่าอยากมีแบบแนวทำอาหารบ้างอะไรอย่างนี้ไม่หลากหลายคอนเทนต์
นะ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าทีมงานบ่นหิวบ่อยหรอ
ใช่ทีมงานบอกว่าอยากกินมากเลยแบบแบบพี่นัทเมื่อไหร่จะทำข้าวให้หนูกินอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเขาเรียกเรากันมาแล้วนี่ก็วันนี้พี่จัดให้แล้ว
หรอ หรอครับ แบบนี้นะพวกมึงพูดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่แล้วทีมงานบอกว่าอยากให้พี่ทำให้กินนานแล้วก็
หรอ
อยากให้อยากให้ติดแอร์
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับโตชิบงโตชิบ้า
อะไรยังไง
เข้าได้หมดเลยครับผมวันนี้ก็กติกาง่ายครับเราจะแบบก็จะมาแบ่งเป็นสองทีมในการทำอาหารเป็นเกมแล้วกันแข่งกันทำสองทีมทีมละสองคน
อ่าเป็นเกมเป็นเกม อ่าแล้วยังไงสิ
เราจะมาจับฉลากกันก่อนเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม
หมุนกงล้อไม่ใช่เหรอ
หมุนกงล้อครับจับฉลากหมุนกงล้อตอนนี้จะมีชื่อผู้ชายทั้งหมดหกคนในบริษัทนะครับผมรวมถึงหัวหน้าด้วย
กูด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่ต้องโดนด้วยแต่เรามาลุ้นกันว่ามันจะมีแค่สี่ชื่อที่ต้องออกมาทำอาหารกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใครจะโดนบ้างอ่านหน้าจอก่อนเลย
อ่าแล้วถ้าเกิดอ่าแล้วถ้าเกิดพี่พี่ถามก่อนว่าถ้าเกิดสมมติว่า คนที่ทำอาหารไม่เป็นนะ
ก็ต้องทำเพราะนี่คือการฝึกใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตครับผมเอาละเรามาเริ่มหมุนกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ฝึกใช้กับใคร
กับภรรยาในอนาคต นี
อืม่อ่าโอเคโอเคพ่อสีเรือนพ่อสีเรือนนะ
ต้องเป็นเอออ่ะ กดเลยครับกดเลยไม่เป็นการเสียเวลาไปชื่อแรกครับคนแรกที่ได้ทำได้แก่
เต้ครับเต้ กูแรกเป็นเต้อ่ะ
เต้คนแรกนะครับผม
อ่ะคนที่สองนะ
คนที่สองครับใครจะได้คู่กับเต้ครับผม
เอาวะเอาวะเอาวะยังไงสิ
ไอเบส
เบสหวังครับ
เก้าเป็นหวังโอ้ โอเค
ไอ้เหี้ย
มาดูทีมที่สองนะครับ
เบสประชาชน
อ่ะอ่ะทีมที่สองอ่ะ
อ่ะ ทีมที่สองครับผม
ยังไงยังไง
ไม่กูกูว่ากูว่า
ใครวะ
ใครวะ
อาร์มครับอาร์ม
โคนล็อกกูบอกแล้ว
ล็อกไอ้เหี้ยล็อก
ไอ้เหี้ยล็อก
อาร์มครับผม
ไอ้เหี้ยล็อกผลมาก
อ่ะอีกคนนึงอีกคนนึง
เราเรามาดูกันเลยว่าคนสุดท้ายจะเป็นใครที่มาคู่กับอาร์มครับผมไป
ตัวพี่นัท
อย่านะ
ตัว
พี่นัทก็ล็อกเกินอ่ะ
ตัวพี่นัท
ใครวะ
เหี้ยเบส
เบสตะกล้องครับ เราเชิญแต่ละคนแต่ละทีมมาดีกว่าเดี๋ยวจะได้ให้แต่ละคนเป่ายิงฉุบกัน
เชิญ โอเค ใช่วันนี้พี่นัทก็รับบทเป็นพิธีกรนะครับวันนี้
เดี๋ยวเราจะให้เป่ายิงฉุบกันโดยการที่สองคนนี้ต้องมาเป่าว่าใครจะเป็นคน
ใครจะ ทำก่อน
คนทำหรือคนไกด์อะไรอย่างนี้อ่ะ
เราก็จะมาปังชูกันเพื่อชิงว่าใครจะได้ทำอาหารก่อนกันชนะทำก่อนพอไหมเป้าเดียวเลย
มันต้องแพ้ทำก่อนไม่ใช่หรอชนะ
เอาไง
แล้วแต่มึงอะ
ได้ทีหลัง
เราเราเราตั้งเองได้เอาไงตั้งก่อนเลยตั้งก่อนเอาไง
แล้วแต่เลย
เอาแพ้ทำก่อนปะ
ชนะ ใครแพ้ทำก่อนนะครับ
อ่ะแพ้ทำก่อนแล้วกัน
ชนะเลือกชนะเลือกว่า
อาชนะได้เลือกแล้วกัน
อ่ะ
โอเคทำก่อน ครับทีมแรกเป็นทีมของอาร์มกับเบสครับผม
โอเค ทีมแรกทีมไว้เดี๋ยวพี่จะให้เราสองคนเป่ายิงฉุบกันก่อนเพื่อจะได้เลือกว่าใครเป็นคนทำกับอีกกับใครเป็นคนไกด์ใครเป็นคนไกด์ก็คือไกด์ว่าจะต้องแบบเฮ้ยอันนี้อันนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้พอมึงจะมองไม่เห็นไงถ้าสมมติใครที่เป็นเป็นคนทำอาจจะมองไม่เห็นอ่ะเริ่มเลยไหมเอาดิมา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 เป่ายิงฉุบเลย
เอาดิ ไปเออ
เอาดิ
ชนะได้เลือก
อ่ะ
โอเค
อ่ะอ่ะ
พี่ทำมาเดี๋ยวผมบอกแหละ
โอเคโอเค
อ่าโอเคอ่ามาเมนูที่พี่จะให้ทำวันนี้คืออ่าทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วก็คือเป็นเมนูผัดกะเพรา
อืม
ว้าว
รู้สึกไงครับตอนนี้
ว้าว
รู้สึกว่า
ว้าว ไม่เคยกินมาก่อนเลย
ว้าว
ทำอะไรวะเนี่ย
อ่ะอย่างแรกเลยเรามาแนะนำเมนูกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
อ่ะเริ่มจากอะไร
กะเพรา
อืม
อ่ะอันนี้อันนี้เริ่มจากนี้ก่อน
ใบกะเพราครับผม
อ่ะ
เอาใส่กลับเข้าไปแล้ว
อ่ะมือมืออ่ะเขาเรียกไอ้นี่ด้วยดิภาษามือด้วยดิ
นี่นะครับ
อ่ะ
ส่วนชิ้นนี้เป็นหมูสับนะครับตัวนี้เป็นหมูสับอ่ะหมูสับเห็นไหม
เหมือนอะหมูสับ
สับ
เฮ้ยเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงอ่ะโอเค อ่ะต่อมา
ต่อไป
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
เอก
ฮะ
กูถามอันนี้อันนี้เรียกว่าเอกเหรอ
พริกเชล
ชิลลี่
ชิลลี่เขาเรียกว่า chilli อ่ะอันนี้
ไข่
ไข่อ่ะ
ไข่ star egg
มึงออกมากันอ่ะมึงจะได้มองมองเห็นก่อนว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
อืม
อันนี้อะไร
น้ำตาล
อ่ะมึงแยกดิมึงแยกดิ
น้ำตาลชูรสรสดี
อ่าโอเค
น้ำซอสหอยน้ำน้ำปลาปลาเขียว
อ่า อ่า
แต่ถามว่าทำไมผมรู้
เพราะว่า
เพราะผมกิน
โอเคสุดยอดอ่ะขาดนี้
นั่น
กระเจียวเทียม
กระเทียม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ feel มันดีป่ะ
เอาเลยเอาเอา
ก่อนเราอะไรก่อน
อ่ะ
เอากระเทียมกับพริกมาก่อนมา กระเทียมไม่ใช่ถอยมาเลยดิเออเออกระเทียมเอามาสักสามสี่เม็ดสามสี่เม็ด
เออเนี่ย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  ไอ้อามเขามีช้อนให้ตัก
เออสามสี่เม็ด
มีช้อนให้ตัก
แต่ว่า
หยิบไปเลยยุ่งยากแค่นี้ก็มองไม่เห็นแล้ว
แต่ว่าพวกเครื่องปรุงอ่ะต้อง
เออใส่ถุง
อ่า
สุ่มนะ
ถุงผิดจัง
เออนั่นแหละ
พริกอยู่ไหน
พริกอยู่นี่อยู่นี่
อ่ะเออนั่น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 อันนี้นั่นนั่น
เอออย่าดื้อสิ
มือไม่ฟังเลยนะ
เออ เออหยิบเท่าไหร่ก็ได้ เออเอาหมดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยคิดถึงพี่ตอนกินด้วยอ่ะ
อืม
คิดถึงว่าพี่จะไม่เผ็ด
อ่ะเออ
เผ็ดดิ
อยู่ไหน
หยุดเอ๊ะลงไป
อ่ะ ลงลงอีกลงอีกเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
อ่ะทุบดิทุบดิ
ท่ากูเหี้ยมากท่ากูเหี้ยสุดๆเฮ้ยแตกแล้ว ทุบเบาๆสิ
อ่ะอ่ะเบาเบาเบา
เออไล่ก็เป็น
เฮ้
ไม่ไม่โดนเลยไม่โดนพริกเลย
ย
เออหน่อยเออตรงนั้นแหละทุบลงไปทุบอีกทุบอีกเออพอไม่เบาพอเบาก็ไม่มีแรงเลยทีนี้เออ
เอ้ยพังแล้วมั้งนะ
เออเจ๊เจ๊ ไอ้พริกไม่แตกอ่ะ เออขยขยำมันนะขยำมันออกแรงหน่อยเออบดบดไปบดไปบดบดไปโยโย่บดบดไปเออเออ
เอ้ย
แตกหมดแล้ว หยิบขึ้นมาก่อน
รวมหมดเลย
ไม่ เขาอะ
ไม่ได้แดก
ไม่ได้แหลก กูท้อ
ใส่กระดาษ
เออเอามีจานไหมขอจานหน่อยขอจานหน่อยครับไอ้หยิบจานหน่อยหยิบจานหยิบจานจานอยู่ข้างล่างหยิบหยิบจานโอเค
เออ เออ โอ้โห
หัวเถื่อน
พวกพวกผมไม่ได้เอาอาหารมาเล่นนะครับพวกผมทำแล้วกินจริงกูไม่ได้เล่น
อ่าโอเคมามามาเก็บให้เก็บให้
แต่หยิบมาตั้งเยอะไอ้ตัดเหลือเหลือพริกกระเทียมอยู่อย่างละเม็ด
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร เอาเอาเนื้อเนื้อเนื้ออ่า
โหขอบใจมากพี่วันหลังไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มือซีโอยังไม่หมดเลย
โอเคเอาเฮ้ยวางเฮ้ยเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกวางดีๆ
มามามา มามาดีๆมาดีๆมามา
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ตั้งกระทะเอาไฟแช็กก่อนไฟแช็กอยู่นี่
เดี๋ยว ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ายื่นยื่นนะยื่นมือมายื่นมือมา
ขยับไปข้างหน้าข้างหน้ายื่นไปยื่นไป จะถึงแล้วบอกไปเฮ้ย ไปข้างหน้าสิเออเจอไฟแช็กแล้วไอสัตว์จุดไฟไงเนี่ย หยิบของยังลำบากเลย
น้ำมันอยู่ข้างหน้า
ไอ้จับกระทะวางดีๆได้ไหม
ขัดใจเหลือเกิน
อ่าที่สุดแล้ว
เออดีที่สุดแล้วไปเอาน้ำมันครับน้ำมันอยู่หน้าสุดเลยไปหยิบขวา
มาเลยอ่ะเปิดฝา
เปิดฝาเท
ล่วงเฮ้ยเฮ้ยอามอามอาม
เล้งก่อนเล้งก่อนขึ้นหน้าเล้งก่อนเล้งก่อนอ่ะ
ตาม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 
เล้งซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายเออโอเคเทไป
อาม ตาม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 ไอ้อามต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 ามวันนี้ตามวันนี้เออเออ
ไป ไปดิ ไปเลยเออแว่นกูไปแล้วเอา เหี้ยอ้วนชิบหาย
อ่ะอย่างที่สองเอาอะไรครับอย่างที่สอง
เฮ้ยเอารู้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้บอกเลยรู้เลยไปเก่งกันแล้วไง
เบเจ็ก
อ่าลงลงเฮ้ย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 นี่จะรีบไปไหนก็บอกก่อนสิให้บอกก่อนค่อยๆลงไปเฮ้ยขึ้นหน่อยขึ้นขึ้นเออเออเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ
เออ
ไอ้เหี้ยเก่งนี่หว่าเก่งนี่หว่า
ไอ้เหี้ยแล้วพริกเป็นเม็ด
ตะหลิว เฮ้ยเอาจริงๆก็ไม่ต้องบอกก็ทำได้อะเออ
เดี๋ยวนะแล้วพริกมึงไม่หั่นหน่อยเหรอ
ไอ้เหี้ยขอขอเอามือนี่จับกระทะไว้ได้ไหม
เออได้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 
มือจับกระทะไว้หน่อยนะ
เออ
อ่ะไปไม่ได้ ดูกระทะสิอ๋อไม่มีตากูต้องดูเบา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 น้ำมันก็ฉอเด้อเบาเด้อ
เอาเอาค่อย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 เสือ อ่ะมึงลองกิ้งอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ
เออ
น้ำมันเฮ้ยน้ำมันเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันน้ำมัน
อะไรอะ
ไม่เดี๋ยว
หมูใส่หมูใส่หมู
อ่ะ
ครับเอาหมูมา
อ่ะหมุนตอนไหน
ไอ้เหี้ย
เอาหมูเอาหมูถูกไหม
ตอนข้าวปรุงใช่
ตอนเครื่องปรุง
เครื่องปรุงเอามาหมู
อ้าวแล้วใบกะเพราไม่ใส่เหรอ
ใส่ทำไมอ่ะ
ใส่ทีหลัง
ใส่หมูก่อน
หลังสุดพี่
อ่าอ่าใส่ใส่ใส่ความความความ
ใส่หมูก่อนไปอ่ะใส่ไป
มาหน่อยใส่เลยเหรอ
ลงลงลง
เดินเดินไปหน้าเดินหน้าไปพออ่า
เออลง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 
ลงอีกลงอีกลงอีกลง
ลง
อ่ามึงย่อตัวดิตัวมึงย่อดิ
ใกล้ๆระวังระวังโดนกระทะ
เออ
เออ
อ่าลงลงลง
ต่อต่อลงไปต่อต่อลงไปต่อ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 ไปเออเอาอีกเอาอีกไอ้เหี้ยอย่างนี้ใครอิ่มเนี่ย
เอา
เอาอีกเอาเออ
โอ้ยอิ่มตายห่าเลย
อีกนิดนึงอีกเอาเอามาวางวางไปวางไป
วาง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 
เออเอาอีกนิดนึงได้ไหมไอ้เหี้ยร้านนี้ให้น้อยว่ะ
เออ
ร้านนี้ให้น้อยเว้ยต้องทำพิเศษ
อ่า
เออ เฮ้ยตักอะไรเล่า หมูสิ เอาวาง
เออ อ่ะตักเออประมาณประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยกำลังดี
ไปวาง เออ สวยพี่เออสวยดี
เอ้ยเฮ้ยลงมาดิอ่าเออเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้
เฮ้ยพอ แค่นี้พอแล้วพอแล้ว
เครื่องปรุงยังไงเครื่องปรุงยัง
ทำเป็นพิธีเอามาเครื่องปรุง
อ่าเครื่องบุเครื่องปรุงเครื่องปรุงมา
เราจะมาสุ่มเครื่องปรุงกันนะครับว่ากี่ช้อน
โอ้ยแค่นี้ก็ลำบากพอแล้ว
อย่างแรก
เอาผัดเอาไปผัดก่อนผัดก่อนระหว่างเนี้ย
อย่างแรกอะไรเครื่องปรุง
ผัดก่อน ผัดก่อนเอาขอเป็นไอ้นี่ซอสหอยก่อนก็ได้มา
อ่ะซอสหอยอ่ะหมุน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 เลย
ซอสหอยนะครับ
อย่าอย่านะ
ซอสหอยนะครับกี่ช้อนไปหมุน
อ่า
อาร์มดีอาร์มดีพี่อาร์มดีดีพี่
อ่ะซอสหอย
ไอ้เหี้ยกระเทียมจะไหม้แล้ว
ซอสหอยสามครับซอสหอยสามไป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 
สาม
โอเคซอสหอย
ช้อนไหนช้อนนี้เหรอ
อ่ะนี่นี่
ช้อนนี้ใช่ไหมช้อนช้อนแดงเหรอเอ้ยช้อนขาวเหรอ
ช้อนขาวช้อนขาว
ช้อนขาวช้อนขาวอยู่นี่อยู่ตรงกระเทียมเนี่ยเออ
นี่นี่นี่ นี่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 อ่ะอ่ะ
อ๋ออ๋อยื่นให้เลย
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
เอาไม่เอาเอาเอามือเอามือขวาจับไว้สิ
พี่กอดยื่นให้เลย
อ่ะ
เออเนี่ยจับไว้นะมา
สามช้อนนะครับ
เฮ้ยกูเริ่มเหมือนไก่แล้ว
สามช้อนครับสามช้อน
สามช้อนอ่ะเอา หยอกเลยวางไปเออไปเลยสองเออสามเออไอ้เหี้ยเฮ้ยเก่งว่ะเก่งเฮ้ย
เออ เออ
เก่ง
มีมีเซนส์นะเรามีเซนส์เอาฝาเขียวมาฝาเขียวขอฝาเขียวครับฝาเขียวได้เท่าไหร่
ฝาเขียวไหน
เอาเกียวหมุนหมุน
ฝาเขียวมือฝาเขียว
ฝาเขียวครับหมุนฝาเขียวฝาเขียวหมุน
ไอ้แกมาแล้ว หนีไฟลงหนีไฟลง
หนีไฟหนีไฟ
ไอ้ยาแตกมึงแตก
ขอเชื่อ
อ่าเบาเบาเบาไฟก่อนนะ
ไอ้เหี้ยแล้วหมูไม่ได้ขี้เลยเป็นก้อนเลยแค่กะเพราหมูก้อน
ห้าช้อนครับผมฝาเขียวห้าช้อน
ไอ้สัตว์เค็มตายห่า
เดี๋ยวค่อยไปกบกับน้ำน้ำตาลไปฝาเขียวห้าช้อน
อันนี้
มันอ่อนไม่ได้เนี่ย
มันอ่อนไม่ได้
พอหมุนไปมันก็จะกลับมา
อ่อนระดับเลยใช่ไหม
มันมันอ่อน
เมื่อกี้อะไรนะซอส
สลับไหมสลับไหมสลับไหม
ไม่ไม่สลับไม่สลับ
ไม่ อ่ะฝาเขียวฝาเขียวเท่าไหร่
ฝาเขียวห้าช้อนครับผม
เอาวางก่อนวางก่อน ฝาเขียว
อ่ะฝาเขียวอ่ะ
เอามือขวาจับเหมือนเดิมเฮ้ยโหยไอ้เราไม่เป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวมา
เฮ้ยเดี๋ยว
ย่อตัวนะก่อนใส่จะได้ไม่กระเด็นย่อตัวด้วยเออ
ย่อ
ตักไม่ขึ้นเลยอ่ะเออไป
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ย่อตัวย่อตัวย่อตัว
ย่อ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 เออเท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 
เออ ไอ้เหี้ยเหมือนออกกำลังกายสควอตอ่ะ
ไป
สองสาม
สอง
แม่นเว้ยแม่นเว้ย
สาม สี
ไอ้เชี่ย
่ ห้าโอเคพอพอ
มองเห็นไหมเนี่ยแอบมองไหมเนี่ยแอบมองไหมเนี่ย
นี่นี่
ไอ้
จับมองด้วย
เต็มเต็มมือแล้ว
นั่นทั่วเถื่อนเลยเหี้ย
ต่อไปน้ำตาลครับน้ำตาล
โอเคเต็มตีนกูเลย
ผัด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 ก่อนผัดก่อน
น้ำตาลเอาขอเอามาเยอะๆเหอะมากบมาน้ำตาลทั้งหมดทั้งหมด
ไอ้สัตว์กะเพรา
น้ำตา
น้ำตาลสี่ช้อนครับผม
น้ำชุ่มเลยเฮีย
โอ้โหเหี้ยเค็ม
โอ้ยอ่ะไอ้ยาหวานตัดเค็มไอ้ยา
เออหวานตะเค็ม
เหี้ยกลมกล่อมชิบหายโอ้โหแล้วช้อนเนี่ยนะ
อ่ะ
หยิบมือก็ได้ใช้เป็นหยิบมือก็ได้
เออหยิบมือไหมหยิบมือไหมเออ
เออสี่หยิบมือไป
สี่หยิบไป
อ่ะเนื้อโอ้โห
เออ เฮ้ย
โอ้โห
ดูซอเบย์เยอะเลย
เฮ้ยโหยังไม่ลงเลย
น้ำตาลไปช้อนนึงโอเคพอแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยเทไปสี่หกไปสิบ
อุ้ย
มีไหมเอาชูรส
น้ำปลา ชูรสนะชูรสกี่ช้อนครับผมชูรสหมุน
ชูรสตอนนี้ ไม่ต้องเยอะหรอก
ขอเป็นสักสิบนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะชูรสมา
อย่าเพิ่งหมุนมีหนึ่งสองช้อนครับ
มีถึงสิบเลยเหรอ
โอเค
โอเคโอ้โหกำลังอร่อยแล้วจะไปใส่ทำไมเราไม่โยนลงไปแล้วมันก็ติดตะหลิวหมดเนี่ย
ผม
อ่า
มือไม่ฟัง
เฮ้ยเทเท
เอาลงเอาเท
เออคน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 เออ
เออโอ้ยลงแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่ะผงนัว อ่ะผงนัวผงนัว
ทำไมเรามาพี่ขายไปไหนหมดวะ ไอ้ซ่า
ต่อไปเหลืออะไรบ้าง
อ่ะผงนัวผงนัว
ผงนัวทั้งหมดกี่ช้อนผงนัวหมุน
ไอ้เหี้ย
หนึ่งช้อนครับผมโอเครอด
เออ อ่ะ
หนึ่งนะ
ผงนัวหนึ่งช้อน
อ่ะหนึ่งช้อนอ่ะประมาณเออแค่นั้นพอแค่นั้น
ไปปล่อยไปปล่อยเถอะไป
โอ้โหโอ้โห
ไป
ยังไม่ลงเยี่ยเลยอ่ะน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาทั้งหมดกี่ช้อนครับน้ำปลาน้ำปลาทั้งหมด
ไอ้เหี้ยเค็มชิบหาย
น้ำปลา สี่ช้อนครับผม
ใครจะแดกก็แดกกูไม่แดกแล้วหนึ่ง
ระวังเสื้อเบสเลอะ
อ่าเนยโอ้ย นิดเดียวอ่ะนิดเดียวนิดเดียว
กูหน้าอยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยเก็บช้อนดิ สี่โอเค
โอ้ยเหี้ยเละ
เอาวางให้นะครับ
ต่อไปใบกะเพรา
กะเพรากะเพราจ้วงเลยไหม
กะเพรากี่ใบกะเพรากี่ใบ
ใบโอ้โหกะเพรากี่ใบร้านนี้น้อยร้านนี้ให้น้อย
แล้วทั้งหมดกะเพรา ห้าใบครับผม
เอ้ยอย่าเกินนะเดี๋ยวป้าเขาด่าอย่าเกินเฮ้ยป้าด่าแล้วหยิบเกินห้าใบอะ เอาห้าใบพอ
เนี่ยเอาแค่
จะเอาห้าใบหรือห้ากรัม
ห้ากรัมห้ากรัมก็ได้ไหมเออนี่โอ้ยพอดีเป๊ะ
โอเคห้ากรัมพอดีครับโอเค
ไปสิ
ไปด้วยไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะหยิบผัดไอตอนผัดเดี๋ยวกูกลัวสุดละ เบาเด้อค่อยๆเออ
เอ้ยไม่ไออาร์มมืออีกข้างนึงไม่จับนี่เหรอไม่จับกระทะเหรอ
เออกระทะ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 จับด้ามกระทะดิเฮ้ยเฮ้ย ลงลงลงเฮ้ยไม่ใช่เหลือซ้ายเหลือซ้ายซ้ายเออมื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 อ
เออเออเออ เออ
เฮ้ยหอมนะเนี่ย
หอมเค็มชิบหายอะกินนะ
หอมหอมหอม
อ้าวคุณ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เฮ้ย
ปิดไฟปิดไฟ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยววาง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 
เออ อ่า
กูพอแล้ว
ปิดไฟปิดไฟ
ไปเลยครับ
ค่อยปิดค่อยปิดเอาไปเทใส่จานเลย
กะเพรากระทะร้อนครับ
นี่กะเพรากระทะร้อน
เฮ้ยแต่น่ากินอยู่นะ
น่ากินอ่ะ
เมื่อกลิ่นไม่ได้เลยลองดมสิเค็มอ่ะ อุ้ยไม่ครับไม่ไม่ครับไม่นะ ไม่ไม่แล้วนะ
ไงเราไม่ได้กินไง
พริกไปไหนหรอ
อยู่ที่พื้นหมดแล้วครับ
อ่ะโอเคแล้วเรามาถึงทีมแบ็กกันแล้ว
ครับทีมแบ็คไม่เสียชื่อแน่นอน
ทีมตั้งหวังเจ๊งครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจเลยตั้งหวังเจ๊งเลยเนี่ย
เพราะว่า
เอาถูกใจทำไมถูกลืมเลยเมื่อกี้
ดูโอ้โห
เค็มแต่ดี
ซอสเหรอ
ซอส
อ่ะเอางี้เรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
โอเค
จะได้ไม่เสียเวลาเลือก
ใครชนะก็จะเป็นคนปรุงนะครับมา เอามา
ใหม่หนึ่งสอง
โอเคเป็นคนปรุงเดี๋ยวได้เป็นคนข้างหน้า
อ่ะ
เพื่อเป็นการเสียเวลาครับเรามาลุยกันดีกว่า
เออเบส
หลับก็ได้มั้ง
อร่อยกว่าเพราะว่าไอ้ที่ความเค็มมันเราไปหมดแล้ว
ก็เค็มทีมไว้ไปหมดแล้วไง
ก่อนคิดว่าก่อนก่อนเมียคิดว่าก่อนเมีย
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต้ ต้องมือ
เอาเหรอ
อะไรอ่ะ
เนี่ยมามาแนวแบบนี่อย่างเงี้ย
เอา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 
โอเคโอเค
อ่าอ่าใส่ถุงใส่ถุงก่อนอย่างแรกเอาพริกใส่ถุงก่อน
สองเม็ดพอสองเม็ดพอ อ่า
เยอะๆเลยเยอะๆเลย
กระเทียมกระเทียมด้วย
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะอ่ะกระเทียมกระเทียมอันนี้อ่ะกระเทียม
สามเม็ดสามเม็ดสามเม็ด
สามเม็ดสามเม็ดไป
โอเคสามทำไมได้สอง
บอกสามได้สองเอาอะไรต่ออะไรต่อ
ทุบก่อนพี่ทุบก่อนทุบก่อน ถูกป่ะ
ถูกถูก
เฮ้ยเอาให้ถูกนะเฮ้ย
ไอ้มึงตามแล้วมึงตามแล้วแปลกๆนะคะ ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
ไม่โดนหลับตาด้วยค่ะ
หลับตาด้วย
หลับตาหลับตา
พี่รู้ถูกเปล่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมุมได้ว่ะมุมได้ว่ะ
ไม่แกงก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอยู่กันอยู่กัน
เออเออ
พอแล้วพอยังพอยัง
ไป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 
แตกแล้ว
แตกแล้วตัวแตกแล้วอ่ะนะ
เอาใส่นี่ก่อนนะใส่นี่ก่อน
อ่าในนี้ก่อนโอ้โหแหลกเกิน
เฮ้ยหลับตาครับข้างหลังอ่ะคุณรู้ไหมทำอะไรอยู่อ่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
แต่เบสจับมา
บริการรอบนี้มีบริการ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวอันนี้ขอให้ทีมงานจุดไฟให้ก่อนแล้วกัน
เพื่อเป็นการป้องกันนะครับผมไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก
โอเคมามาวาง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 ได้เลยวางได้เลยนิดเดียวนะนิดเดียวนะนิดเดียวนะนิดเดียวเออเออพอแล้วพอแล้วกำลังดีกำลังดีอันนี้
คนทำไม่เป็นกับทำไม่เป็นอยู่ด้วยกัน
ยอดเลยยอดเลย
ที่จับจับเนี่ยจับไม่ใช่
ถูกป่ะ
เออ
จับไปจับไป
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไปเลยไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ไม่อันนี้ไฟอ่อนสุดเลย
โอเค
เออตาเราแรกเลย
หมูหมูหมูอ่าหมูหมูอันนี้หมูอันนี้หมู
อ่าเอาสัก
ประมาณสามช้อนอ่านะก่อนพี่นะ
วางเลยวางเลยเออเคาะๆหน่อยเออนั่นแหละพอพื้นไม่ว่ากันนะ
นี่ไฟดีแล้วแม่งไฟแรงใช่ไหม
นั่น
อีกช้อนอีกช้อนอีกช้อน
พอแล้วพอแล้วหมูมันไม่สุกแล้วอ่าอ่ะเปิดไฟแรงดีกว่าเปิดไฟแรงจะได้ผัด
ในการทำอาหารนะครับก็ต้องมีใจรักนะครับผมทุกคนไม่ใช่ใครก็ได้ทำอาหารได้นะครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้โหตามึงนี่กูเห็นนะไอ้สัส
เฮ้ยโกงวะเนี่ย
พี่โกงอ่ะไอ้เหี้ยว่าแล้วไปง่ายยังวะ
ครับผม
ก็ทุกคนมีใจรักทำอาหารสามารถทำอาหารได้ให้แฟนกินนะครับใครมีแฟนก็ทำให้แฟนกินแฟนรักตายเลย
พี่พูดกับใครวะ
เกิดอะไรนะ
ก็ปรุงกันทีละอย่างเป็น step ไปครับเราต้องทำงานให้เป็นระบบมีแบบแผน
เขาเขี่ยอะไรวะไม่
มึงมึง
ตาก็บอก
ตาก็ตาบอกตาต้องพูดตาต้องพูด
ไม่พูดอะไรเลยอะเต้
ไม่รู้ว่าจะโดนจะโดนแทงกู
เอ้ยมึงบรรยายตรงนิดนึง
ไม่ผมงงอยู่ว่าเขาเขี่ยอะไร
อ่ะเดี๋ยวดู
ถ้าใกล้มาแล้วบอกนะเดี๋ยวยกขึ้น
เดี๋ยว
เราจะไม่ให้หมูเราไม่เด็ดขาด
อืมกูจะรอดูกูจะรอดู
ปรุงเลยก็ได้มันไม่ต้องเอาหมูสุกหรอกเดี๋ยวมันก็
ปรุงเลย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 
อ่ะหมุนวงล้อ
เอาเอา
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
เอา
น้ำมันหอยน้ำมันหอย
อ่ะน้ำมันหอย
น้ำมันหอยช้อนหมุนมา
อ่ะน้ำมันหอยมา
น้ำมันหอย
วาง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 ตะหลิวก่อน
หอยสี่ค่ะ
อ่ะน้ำมันหอยสี่
สี่นะสี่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 หนึ่ง
สี่น้อยหน่อยน้อยหน่อย
สองสองไฟพังแล้วไฟพัง
ช้อนเต็มช้อนเลยเพราะว่าสี่
อ่าโอเคมามามาต่อต่อต่อ
เออเป็นงานเป็นงาน
มึงเหี้ยโดนหน้ากู
เดี๋ยวหน้ามัน
อ่ะในเมื่อมีเค็มก็ต้องมีน้ำตาลเราต้องเพิ่มความหวานมาหน่อย
น้ำตาล
มา
หนึ่งค่ะ
น้ำตาลหนึ่งโอ้โหอ่ะหนึ่งกำมือ
ต้องวางวางก่อน
ไอ้มึงไหวมึงเค็มเหี้ยเวียตา
กำมือ
เฮ้ยเยอะไปเยอะไป
อ่านั่นแหละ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 โอ้ยเหี้ย
นอกจากเป็นไตแล้วเป็นเบาหวานด้วย
อ่าอะไรต่ออะไรต่อ
เฮ้ยหลับตาไอ้สัสนั่นแน่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
อ่ะต่อมาน้ำปลาน้ำปลานิดนึงน้ำปลาน้ำปลามาน้ำปลาเท่าไหร่
จบคลิปนี้ไปไปโรงพยาบาลกันนะ
หกค่ะ
โอ้โหเช็ดดิเช็ดกระเป๋าหก
อะไรนะปลาหกปลาหกเนี่ย
ปลาหก
ปลาหกจานปลาหกต้องหลับตาได้ ไม่มันต้องมาตะหลิว
ไม่เหรอ
น้ำปลาโขงต้องทำไงแล้วก็โขงแม่งเลยเอออ่ะย่อหน่อยไอ้เหี้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยข้างหน้าบอกเลยดิเฮ้ยสอง
สาม
เออเออมาเฮ้ย
ไอพีม
ต่อไปชูรส
อ่ะโหอ่ะผม
อันนั้นไม่ดับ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 ไป
อ่ะชูรสชูรสอ่ะ
ชูรส
อ่ะ
สองสอง
โอ้โหเหี้ยอร่อยตายห่า
ไม่ดับไม่ดับโอ้ยเหี้ย
อ่ะต่อมาผงนัว
ต่อไป
ผงนัวผงนัว
ไม่อันนั้นรสดี
เอาเหรอ
ผงนัวใส่ไปแล้ว
เอาเหรอ
รสดีหก
ใส่หกหกบ้าบอใครจับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพอแล้ว
อะไรเข้าจมูกอ่ะ
ใบกะเพราใบกะเพรา
สอง
โอ้สองใบ
สอง
อ่ะสองกรัมสองกรัมอ่ะเด้เด้มาสองกรัมสองกรัมเอาเยอะๆหน่อยโอ้โหโอ้โห
นี่โปร
เยอะจริงเยอะจริงตรงพื้นอ่ะเยอะจริง
พอแล้วมันกำลังดีแล้วเนี่ยมองมองไม่มองไม่เห็นแต่คิดว่าน่าจะน่าจะกำลังดี
ของจริง
มองไม่เห็นแต่ตามึงนี่แอบเปิดนะเมื่อกี้
บางทีน้ำมันเข้าตามมันก็ต้องมี
โอ้ยเหี้ยมันก็
ตอนนี้เร่งไฟได้เพราะว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วมันกำลังน่ากินแล้ว
ทีมนี้เค็มนำครับ
เราเติมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ถ้าน้ำตาลนี่น่าจะกลมกล่อมเลยเพราะทุกอย่างมันกำลังดีแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไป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 
โอเคโอเคใส่จานใส่จานอ่า
เฮ้ยมีคนเชียร์อยู่ข้างในเพียบเลยพี่
อ่าก็คือตอนนี้ของทีมแบ็คเรียบร้อยแล้วเนาะอ่า
ขอชื่อทีมก่อน
ฮะ
ชื่อทีมชื่อทีม
ตั้งหวังเจ๊ง
อ่า
ต้องครับ
อ่าแล้วดูอืม
ผมว่าน่ากินอยู่นะ
ไอ้ทีมนี้นะหน้าตา
หน้าตาหน้าตาดีนะเฮ้ยทีมนี้หน้าตาดี
ธรรมดา
เขาเขาทำมาครับ
แล้วนี่ก็คือเมนูผัดกะเพราที่เสร็จแล้วโอ้โหหน้าตา
หน้าตาแบบ
เดี๋ยวพี่จะมีเกณฑ์การให้คะแนนก็คือ
ใช่ครับ
อ่ะเต็มเต็มห้าแล้วกันจากหน้าตาแล้วรสชาติ
ใช่รวมเป็นสิบคะแนนครับ
กินไว้นะตั้งหวังเจงนะอ่ะเอานะโอ้โหขอด่วนแป๊บนึงนะครับทุกคนหมูไม่สุกนะครับหมู
ไม่
ไม่สุกนะหนึ่งนะฮะ
มันจะมีเดียมอะครับแบบกินแบบมึงมึงมึง
แล้วคุณรู้ไหมครับว่าการกินหมูดิบเนี่ยมันทำให้หูดับเออถูกใจอนามัยถูกลืมอ่ะเฮ้ยอันไหนสุกบ้างวะไอ้เหี้ยมันดู
พี่อันเล็ก
ๆหนึ่งสองสาม
ฮัลโหลหนึ่งเก้าหนึ่งมีคนมีคน
สองเองก็เวอร์ไป
ไอ้เหี้ยโคตรเค็มเลยสัตว์
ผม
เขาหลอกเขาหลอกทุกคนเขาหลอก
หลอกอ่ะอร่อยจนหน้าแดงเลยดิ
ไอ้เหี้ยรสชาติแม่งไม่ได้จริงๆอ่ะ
ตัวเอง
คะแนน
เอาอร่อยอยู่
หน้าตาหน้าตายังพอดูดีอยู่
เต็มสิบ
หน้าตาเต็มห้า
เต็มห้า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 หน้าตาพี่ให้สี่จุดห้า
ครับผมแล้วรสชาติครับ
ศูนย์
โอเคแล้วมันกินไม่ได้ครับศูนย์
ถึงหน้า
กูให้ติดลบด้วยอ่ะ
ถึงหน้าตาจะอร่อย
อันนี้จะมาอีกจานหนึ่งใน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 อันนี้เขาเรียกว่าไก่ทอดแบ็คโฮ
ตามตามตามชื่อนี่ไงตามชื่อทีมเลย
ทีมแบ็คทีมแบ็ค
ทีมไว้
เออไว้เออกูโวยหมดแล้ว
อันนั้นแบ็ค
อันนี้มันเหมือนกับแบบพวกหมูหวานนะมีความแบบหมูหวานเบาๆดูดู
ซอสนะครับ
ความแบบหมูหวานอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อย่าอย่าให้พี่กินแบบคลุกคลิก
อยากให้เธอได้รู้
อยาก
โอ้ยแล้วแล้วแม่งไหม้ทุกชิ้นเลย
ไม่ไม่ไม่
คำคำเดียวพอพี่เดี๋ยวทีมงานกิน
เออนี่นี่สวยอันนี้ชิ้นอ่ะนะหนึ่งสองสาม
อืม
อ่า เฮ้ยเปลี่ยนจากทิชชู่เอาน้ำมาเลยมา
อ่าพูดถึงคะแนนหน้าตาหน่อยครับเต็มห้า
ลบห้า
รสชาติ
ไอ้เหี้ยเค็มกว่านี้อีกเค็มแบบคือเข้าใจป่ะเราแบบเค็มแบบ ปึ๊บ
เดี๋ยวเราขอเชิญคนอื่นเข้ามาทานกันดีกว่า
มามือขวาพี่โปรดิวเซอร์มา come on come on girl
มามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว
มานี่มานี่มานี่อ่ะจานไหนก่อนจานไหนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมเองไม่เป็นไร
ว้าวครับ
อืม
อ่ะหันกล้อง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 แม่แม่แม่ไอ้ที่กินเค็ม
แสดงว่ากินเค็มนะ
แสดงว่าคนกินเค็มอันนี้
กี่คะแนน
อ่ะหน้าตาหน้าตาหน้าตาโอ้อันนี้ของดีเฮ้ยชิ้นใหญ่ๆดิ
อันนี้อันนี้สุกสุกไหมเพราะไฟมันแรงเพราะไฟมันแรง
มันอันนี้ต้องกินคู่กับทิชชู่นะ
หน้าตาเท่าไหร่
หน้าตาสอง
หน้าตาสองรสชาติ
หนึ่ง
หาสุกๆนะอ่ะมา
อันเนี้ย
หันกล้อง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 
ทีเนี้ยใช้ได้
อร่อยนะ
เค็มใช่ไหมเค็ม
ถ้ามีข้าวด้วยนี่ดีเลย
มันน่าจะกบกับข้าวพอดี
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดกินคู่กับข้าวอ่ะอร่อย
ใช่เพราะผมทำมาเผื่อกับข้าวอยู่แล้ว
แต่ถ้ากินเปล่าๆอ่ะเค็มเค็มมาก
หน้าตาให้สีรสชาติให้สีแล้ว
อ่าโอเค
ที่ไหนไม่ไหม
ไม่มี
ไม่ไม่ตัดเราได้อันนี้
ไม่มี
เนี่ยชิ้นเล็กเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามไป
ช่วยครับ
อ่าไปพี่จู
มันเป็นกลิ่นเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนเคยกิน
กินไหมอะกินคาราเมลเหรอ
ดีผสมน้ำ
รสดีผสมน้
เออมันเหมือนรสดี
ผสมน้ำ
ใช่
อ่า
หน้าตาให้สองแล้วกัน
เนี่ยนะ
รสชาติก็ให้สองค่ะ
ำน้ำนี่คือตัวเด็ดเลยนะ
เค็มนะ
หน้าตาครับหน้าตา
หน้าตาเท่าไหร่
อะไรสี่
หน้าตาให้เสร็จรสชาติ
สาม
อ่า
ไอ้เหี้ยแบบว่า
อ่านะหนึ่งสองสามไป
คนอื่นเขาคายหมดแล้วคุณยืนได้คุณเก่งมากเลยอ่ะ
สำหรับหนูอ่ะหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยเค็มกว่า
ใช่
ไม่ไม่คุณน้ำงวดไฟแรง
อ่ะ
น้ำง่วงคุณบอกคำแก้ตัวแล้วแหละติด
อ้าว
รสชาติ
หนึ่ง
หน้าตาหนึ่งรสชาติหนึ่งนะครับผมของทีมไว้
อ่าลอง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 นี่ลองพี่กินไปแล้ว
ของแม่งอร่อยวะ
มานาไวรัสครับ
เอาไอเต้มาลองชิมดูฝีมือตัวเอง แต่พี่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดราดข้าวดี
อืม
แต่อันนี้คือถ้าเกิดกินเปล่าๆมันเค็มไปนิดนึง
แต่เนี้ย
อืม
คืออะไร
มันต้องอร่อยอยู่แล้วที่เราทำอ่ะ
อ่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าของดีอันเนี้ยรอเลย
ดูดิเต้จะรอดไหม
พริกเกลือ
พริกไม่มีพริก
อ๋อโอมากาเสะโอมากาเสะ
เขาเรียกไก่คิวเทนเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะชิ้นเล็กๆนะ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ตื่น
อ่ะกินคู่คู่อันนี้ใบกะเพราเนี่ยกินคู่กัน
อ่าเหมือนเหมือนรถขนรถดีอ่ะไม่คว้า
อืม
ทีมสีดำชนะค่ะ ไม่รอบหน้าผมต้องแก้มือให้ได้
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดสีดำชนะอ่ะกินให้หมดนะเอาไปราดข้าว
ได้แล้วเดี๋ยวเราจะกินให้หมดนะครับเพราะว่าอันนี้ก็กินกับอะไรก็อร่อยครับ
อ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วก็
อยากให้แก้มือเปล่าอยากให้อยากมีแก้มือเปล่า
อี พี สองเหรอ
ไม่ไม่อยากดูใครมากกว่า
ใครมากกว่าเหรอ
เออผู้หญิงผู้ชายถามคนดูเลย
ก็เมนต์เมนต์กันมานะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ
อ่าโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ